จอช เทเลอร์ไม่ประมาทดาวเหนือ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ดาวเหนือเป็นนักชกที่ดีคนหนึ่ง เขาต่อยได้แม่นยำและมีหมัดหนักทั้งสองข้าง แต่เราก็ได้ศึกษาฟอร์มการชกของเขามามากเพียงพอ แล้วเราจะรับมือเขาได้อย่างแน่นอน เจอกันคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ จอช เทเลอร์กล่าว ข่าวที่สอง อาเธอร์ บิเธอร์บิเยฟเจ็บยกเลิก fight กับเดนิส แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี และ ไอ บี เอฟ รุ่นไลท์เฮฟวีเวท อาเธอร์ บิเธอร์บิเยฟ ต้องเลื่อนกำหนดการป้องกันแชมป์โลกของเขากับอดัมเดนิส ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่มอสโกออกไป อย่างไม่มีกำหนดหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อม โดยมีการเปิดเผยว่าอาเธอร์ บิเธอร์บิเยฟนั้นได้รับบาดเจ็บที่ซี่โครงและกำหนดการชกใหม่ของเขาจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ ในตอนนี้อาเธอร์ บิเธอร์บิเยฟเป็นแชมป์โลกคนเดียวที่มีสถิติชนะน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังไม่เคยแพ้หรือเสมอใคร เขาขึ้นชกครั้งสุดท้ายกับอเล็กซานเดอร์ กอสติกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ข่าวที่สาม อัปเดตคดีความของคอเนอร์ แม็กเกเกอร์ หลังถูกจับพองัดของลับออกมาโชว์ผู้หญิงในบาร์ อดีตแชมป์โลกสองรุ่นของ ยู เอฟ ซี เพิ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมระหว่างการพักอยู่ที่เกาะคอร์ซิกาของประเทศฝรั่งเศส หลังมีผู้เสียหายยื่นคำร้องมาว่าถูกคอเนอร์ แม็กเกเกอร์คุกคามทางเพศ และกระทำอนาจารในที่สาธารณะ ถึงแม้ว่าคอเนอร์ แม็กเกเกอร์จะถูกปล่อยตัวไปแล้ว แต่ล่าสุดก็เริ่มมีพยานปากเอกออกมาเผยรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้มากขึ้นเรื่อยๆ จากคำให้การของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์พร้อมด้วยบริการของเขาได้กระทำการอนาจารใส่ผู้หญิงคนหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังเดินเข้าห้องน้ำในบาร์โดยการงัดของลับออกมาโชว์ใส่เธอโดยที่เธอไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเอง